ขณะนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก่อนเปิดเทอมแค่วันเดียวค่ะ เด็กภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภออุบลรัตน์เนี่ยติดเชื้อแล้ว สิบเอ็ด คน สาธารณสุขพื้นที่นะคะ ต้องเร่งคัดกรองเชิงรุกเลยล่ะค่ะ เด็กๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโคกสูง บุคลากรและก็ผู้ปกครองเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อคัดกรองหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหลังจากก่อนหน้านี้พบเด็กในศูนย์ติดเชื้อแล้ว สิบเอ็ด คน นายพยุงเหล็กดีในอำเภออุบลรัตน์เปิดเผยนะคะว่าวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สิบแปด ราย ในจำนวนนี้มี สิบเอ็ด รายเป็นเด็กในศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลโคกสูง และอีก สี่ รายเป็นผู้ปกครองของเด็กค่ะ จากการสอบสวนโรคเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเด็กในศูนย์เด็กเล็กติดเชื้อจากผู้ปกครองที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพอง และยังพบว่าในครอบครัวของเด็กคนดังกล่าวเนี่ยติดเชื้อทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับเด็กที่ติดเชื้อก็ได้ใช้พื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโคกสูงเป็นสถานที่กักตัวและรักษาอยู่ในการดูแลของแพทย์โรงพยาบาลอุบลรัตน์ล่าสุดทั้งหมด สิบเอ็ด รายมีสุขภาพแข็งแรงดี ขณะที่ในวันนี้โรงเรียนหลายแห่งค่ะเปิดเทอมโดยจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์หลังจากที่หยุดมานานนะคะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างที่นครราชสีมามีโรงเรียนที่จะเปิดเทอมกว่า หนึ่งพัน แห่งท่ามกลางมาตรการควบคุมโรค แล้วก็ที่โรงเรียนสุขานาลีตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาที่ผ่านการประเมินจากคณะกรรมการควบคุมโรคและอนุญาตให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ซึ่งก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนได้สอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองด้วยนะคะส่วนใหญ่บอกว่ามีความพร้อมให้บุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนแต่ก็มีบางส่วนที่บอกว่ายังคงเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ควบคู่ไปกับการเรียนแบบปกติด้วยส่วนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีจะเป็นการเปิดทำการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบนะคะก็จะมีแบบออนไซต์สลับสัปดาห์โดยแต่ละห้องเนี่ยจะมีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบ คนหรือหากไม่สะดวกก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้เหมือนกันส่วนที่สตูลกันบ้างค่ะมีโรงเรียนที่ผ่านการพิจารณาให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในวันนี้จำนวน หก โรงเรียนเท่านั้นจากก่อนหน้านี้ได้มีการขอเสนอเปิดเรียนทั้งหมด แปดสิบเก้า โรงเรียน ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะยังคงพบผู้ติดเชื้อรายวันและก็ถูกจัดกลุ่มอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มทำให้โรงเรียนส่วนใหญ่ยังคงเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ส่วนจะเปิดแบบออนไซต์ได้เมื่อไหร่นั้นก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
อืมวันนี้ก็วันแรกนะครับการเปิดเรียนแบบออนไซต์แต่ว่าก็จะมีมาตรการ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เปิดแบบปกติเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้หรอกนะฮะก็สลับวันกันบ้างสลับสัปดาห์กันบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
มีการจำกัดพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าเช็คดูในกทมปริมณฑลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนเอกชนเสียส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นไปตาม
อืม ค่ะ อืม
แนวทางของภาครัฐเนี่ยมีหลายโรงเรียนที่รอการฉีดเข็มสองก่อน
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยจะเรียนออนไลน์กันประมาณสักสองสัปดาห์
อืม
แต่ประเด็นในคราวนี้เวลาเปิดโรงเรียนครับเวลาถ้าพบผู้ติดเชื้อ
ครับ
เนื่องจากเวลาเขาไปเรียนเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมแบบกลุ่มเล็ก
ค่ะ
ในห้องเรียนก็ทำกิจกรรมแค่ในห้องเรียน
อืม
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 ไม่ไปปะปนกับนอกห้องหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนห้องอื่นๆเพื่อให้เวลาติดเชื้อในห้องใดห้องหนึ่ง ก็ห้องนั้นก็ทำความสะอาดแล้วก็หยุดเรียนกันไปห้องนั้น
อื
ห้องอื่นก็ยังสามารถเดินหน้าเรียนได้ตาม
ม
อืม
ปกติ
ครับ
เขาไม่เหมารวมแบบในอดีตที่ผ่านมาแล้วที่เรามี
ค่ะ
อืม
ความวิตกกังวลมากจนกระทั่งทำให้กระทบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาเฉพาะพื้นที่จริงๆแบบนี้เป็นต้น
แต่ก็ต้องคุมในในในกลุ่มนั้นๆให้ดี
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ และตอนนี้รับประทานอาหารอาจจะรับประทานอาหารในห้องด้วยซ้ำไปเ
อื
ค่ะ
ม
พื่อให้ควบคุมการอยู่กันของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้น
ครับ